ที่ทูบในพระอุโบสถด,ดินกรุตตามพระเจดีย์เก่าๆเ,เศษอาหารและชานมากที่สมเด็จฉันแล้วและผมวิเศษในทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมจากผงดินสอที่เจ้าประคุณเขียนอักขรตัวขอมในเวลาลงเลขยันต่างๆพระอาจารย์ขวัญวิสิทธโถว,วัดระคังอ้างว่าได้ยินมาจากคำบอกเล่าของเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วง สิทธิ์ก้นกุฏิรุ่นแรกของเจ้าประคุณสมเด็จโตว่าพระสมเด็จที่สร้างจากมือท่านแท้ๆนั้นยังมีพุทธคุณพระรอดพระผงสุพันธ์พระสุ้มกอพระนางพญาขลังและศักดิ์สิทธิ์ไม่เสื่อมคลายส่งผลทําให้ผู้ที่มีไว้บูชาทรมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ํารวยมีโชคมีลาบมีความสําเร็จและแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดมา ถึงทุกวันนี้ด้วยบาร,รมีที่องค์สมเด็จพระพุทธ,ธาจารย์โตพรหมรังสีท่านปลูกเสกเสริมไว้ต่อมาปีพุทธศักราช2399พิธีปลูกเสกพระสมเด็จเปลี่ยนแปลงไปบ้างกล่าวคือสมเด็จได้เอาบาตท,ที่ใส่พระพิมพ์ทั้งเก่าและใหม่ไว้จนเต็มแล้วนั้นไปตั้งไว้ที่หอสวดมนต์หน้าพระประธาน แล้ววงสายสินจากพระประธานไปยังบาทพระอารัธนาพิสุทั้งปวงที่มาเจริญพระพุทธมนต์ในระหว่างเข้าพรรษาว่าช่วยกันปลูกเสกพระของฉันด้วยทำเช่นนี้ตลอดฤดูการเข้าพรรษาครั้งครบกำหนดไตรมาสแล้วสมเด็จก็อพระที่ปลูกเสกครบกระบวนความแล้วไปบรรจุไว้ตามใจดีของวัดต่างๆเช่นวัดชีปะขาววัดศรีสุดาราม วัดตะไคร้ที่แขวงกรุงเก่าวัดระคังวัดชัยโยอ่างทองวัดบางขุนพรมวัดอินและแจกแก่ผู้คนที่สนใจทั่วไปท่านจะประคุณสมเด็จเคยติดการฉันหมากแต่พอถึงอายุ62ปีท่านเลิกฉันหมากแล้วเปลี่ยนจากการจับไม้ตะบ,บันหมากมาเป็นการบริกรรมชักรูปประคำจนถึงอายุ84ปี สองเดือนห้าวันท่านจะประคุณสมเด็จถึงแก่มรณภาพเมื่อเวลาสองยามวันที่22มิถุนายนพุทธศักราช2415ตรงกับวันแรมสองคำ่ำเดือน8ปีวอกณหอสวดมนต์วัดอินทรวิหารสมเด็จเจ้าสิ้นแล้ว ที่ทูบในพระอุโบสถด,ดินกรุตามพระเจดีย์เก่าๆเศษอาหารและชานหมากที่สมเด็จฉันแล้ว